สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA สนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้มีการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ด้วยการขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อรองรับการใช้งานในอนาคตค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยนายอนันต์เลิศนิรัติวงศ์ผู้จัดการอาวุโสพัฒนาธุรกิจค้าปลีกบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนร่วมพิธีเปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ภายในสถานีบริการน้ำมันบางจากนาโคกขาออกตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครที่เป็นสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA แบบหัวจ่ายชาร์จเร็วโดยหนึ่งสถานีมีห้าหัวจ่ายและมีจุดเด่นที่สำคัญอย่างการให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามั่นใจได้ตลอดในทุกการเดินทาง และในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ให้พร้อมรองรับการใช้งานของประชาชน ด้วยการเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพิ่มใหม่อีก เก้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง PEA VOLTA บางจาก ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สอง PEA VOLTA บางจาก แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สาม PEA VOLTA บางจาก ดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ สี่ PEA VOLTA บางจาก ห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ห้า PEA VOLTA บางจาก จังหวัดกาญจนบุรี หก PEA VOLTA บางจาก นครปฐมขาเข้า จังหวัดนครปฐม เจ็ด PEA VOLTA บางจาก นาโคกขาออก จังหวัดสมุทรสาคร แปด PEA VOLTA บางจาก สามพราน จังหวัดนครปฐม และ เก้า PEA VOLTA บางจาก แกลง จังหวัดระยอง ประชาชนผู้ที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า สามารถใช้บริการ PEA VOLTA Charging Station ได้ผ่านแอปพลิเคชัน PEA VOLTA ที่ประกอบด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่น ค้นหาสถานีชาร์จ นำทาง สั่งเริ่ม หยุดการชาร์จ ชำระค่าบริการ และดูประวัติการใช้งาน พร้อมด้วยการดูแลการให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้ใช้ยังชำระค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าผ่านระบบการเติมเงินได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและรวดเร็ว ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก PEA มีเป้าหมายเปิดให้บริการ PEA VOLTA Charging Station เพิ่มรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม สถานี กว่า หนึ่งพัน หัวจ่าย ตามเส้นทางหลักเส้นทางรอง สถานที่ราชการ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศ รองรับการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล รถยนต์สาธารณะ และรถบรรทุกขนาดใหญ่ รวมถึงการพัฒนาระบบโครงข่ายให้มั่นคงยิ่งขึ้น
ในส่วนของ PEA นะครับในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยนะครับเราเพิ่มในการตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยครับตามปั๊มน้ำมันเนี่ยครับของบางจากเนี่ยอันนี้ครบแล้ว หกสิบสอง ที่นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาชมว่าในการในจุดในการติดตั้ง location ของสถานีบางจากนะครับเราจะเอาในส่วนของสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยไว้ข้างหน้าเลยนะครับเวลาท่านเข้ามาปุ๊บท่านก็จะเจอเลยทันทีนะครับแล้วก็ในการการชาร์จก็จะชาร์จประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นนี่คือเต็มร้อยแต่ถ้าท่านไม่ต้องการเต็มร้อยหรือท่านมีค้างมาอยู่แล้วบ้างเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีในการมาอยู่ที่สถานีบางจากนะครับท่านก็จะได้รับความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของห้องน้ำนะครับร้านสะดวกซื้อนะครับรวมทั้งร้านกาแฟอร่อยๆนะครับที่นี่นะครับ
การขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ นอกจากจะเป็นการสร้างความสะดวกสบายและเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ยังจะทำให้ประชาชนหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุล ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ